รับกลุ่ม
ทิกกันเนโกเย
เจ็ดแม่เลือด33,000อะเกือบสาม
อมยิ้มไม่เป็นอมยิ้มเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็อย่าลืมเปิดวิ้งด้วยตัก
เฮ้ยเริ่มไม่ถึงว่ะอะไรหายไปวะ
เฮ้ยประตูเปิดเลยเฮ้ยไปลุย
อ๋อ
ลุย ว้า
โอ๊ยโดนยิงกูว่าแล้ว
โอ้เข้าไป
โอ้โหกูแทงไอ้เหี้ยนี่ไม่เข้าไอ้สัตว์เอ้ย ไม่กดยานี่กูโดนหันกวาง
สัตว์เอ้ ยลืมดึงหม้อ
7 วันนี่ไม่กด7 วันวะน้อง
ไม่มีเหรอมี7
เฮ้ยทำไมวิ่งมาไหน
วันขายด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ยเยอะจัง
อ่ะไม่ใช่ในตัวไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ปลามาจากไหนอีกไอ้สัส
โอ้ในบ้านเยอะจัง
โอ้
ในบ้านเยอะเกิน
เคลียร์ในบ้านก่อนก็ได้
โอ้โหมนุษย์ติดบวก12ติดพิษตาย ในบ้านไม่ต้องเคลียร์สัตว์ออกไปเล่นข้างนอกไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงเลิกร้องทีเว้ยในบ้านอ่ะไอ้เหี้ยมึงเล่นข้างนอกเว้ยมึงเกิดนอกเกิดนอกเกิดนอกเดียวเว้ย
ข้างนอกมีหมักและแดด
ตาย
นี่ มึงไม่ทำข้างจะไปกันหมดทำไมแล้ว มึงอยากวิ่งวนในบ้านก็ปล่อยแม่งไป
สวยไหม
ไม่ต้องเกิดไปเล่นกับมันเดี๋ยวมันก็วิ่งออกมาเองอะ
เฮ้ยยิงสามแล้วไม่โดน โอ้ กูเจอไอ้เฮี้ยนหมักเฮี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยฮันกวางมาใหม่เหรอวะเนี่ย
โอ้โห
เอกไอ้ซาร์กูตีบท12กูแต่
เรื่องของมึงไอ้เหี้ย
เหี้ยเอกนะ
เฮ้ย
ได้เหี้ยเอกทิ้งกูไอ้ตา เกิดนอกเดียวเกิดนอกเท่านั้น เอกเอาไอ้เดียวเอาใคร เอกกูวิ่งเลย
เอาหัวพี่เอาหัวแตกอะ
กูวิ่งเลย
สัตว์เอ้ย ถามทำไมวะ
ไอ้เหี้ยมึงตอบช้าไงน้อง
พี่ยูเทิร์นได้ความจริงอะมันมีที่ยูเทิร์น
ไม่ได้พี่ไม่มีเกียร์ถอย
อ๋อ
เอาใหม่อะรอบหน้าตัวไหนบอกมาเลย
เอานินจาเสื้อดำ
ได้ ได้ได้พี่อยู่ในบอร์ด
โอ้โห
เนี่ยธนูเนี่ยเห็นป่ะโพไซดอนเนี่ย
ในบ้านเหรอ
เออวิ่งเข้าบ้านเราแบบเมื่อกี้
ได้ได้ได้ไม่ใช่ที่เขาบ้าน
ไหมโพมันอยู่บ้านมันโพมันอยู่หน้าบ้านมัน
ยิงหมาเพราะจุ๋มเนี่ย
โอ้โห
นี่ไงโอ้โห30,000
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวกูโดนดาบตีตาย
ไม่โดนไม่มีทางฟานมาครบ
อ่ากูแค่พิษกูตายแล้วไอ้เหี้ยหรือว่าธนูยิงกูวะ
พันกวาง พี่ใหม่สวย โอ้โห ผมปานไม่มาป่ะ
เดี๋ยวมึงกดบอลปะเนี่ย
เฮ้ยเฮี้ยติด12ห่วย
ไม่ต้องกดก็ชนะได้
ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะเนี่ย
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่น่ะ
เอาดิ ไอ้เหี้ยโด่ง
โอ้ยเฮียระดับนั้นตาย
โด่งไม่มากูเล่นกับใครเนี่ยเหี้ยเอ้ยแม่ง
เขาก็จะพักบ้าง
เหี้ย
ก็จะมีวันที่มีธุระ
นี่ตัวนี้ล็อกอย่างเดียวนะไอ้สัตว์ ไม่ตีกูเลยนะ
เกิดหมอดิไอ้เหี้ย
พิทท็อป
ตายแล้ว
โหติดบวก ง
มาแล้วมาเป็นขบวนเลย
เว้ย
เออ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 
เข้ามาวะไอ้สัส
รอนี่แหละเอกมันเพิ่งไป
อ๋อ
รอข้างก่อนรอเอกรอข้างก่อนเอก
ไอ้เหี้ยมันต้องไปแล้วว่ะเพื่อน
โอ้กูตาย
ตีนสวะ
ไอ้เหี้ยแล้ว skill วิ่งกูหมดไอ้สัตว์
เอามาดิเอามาดิ
เว้ยกูสาหนีตัวนู้นมาเจอตัวนี้
แกพี่
ขอบคุณครับ
ไอ้เด็กเสื้อเหลือง
เรียบร้อย
สวยปะป่าล่วง
ว้า
ปอปูปะปูปะปะเฮ้ยกูติดลบเลยนี่
โอ้โหโดนหมัดโดนดาบสะท้อน
แต่ต้องไปทำภารกิจตีหมอซะหน่อย
โอ้ สัตว์เอ้ย
ปะป่านี้เลิกโง่กี่โมง
รอเล่นนอกกัน
เลิกโง่กี่โมง
ไปเลย ไม่
อันกวางเตะกูน่าสะบัดไปเลย
ไปไป
ครับ
แก้ให้มึงไป
เอ้ยหรือว่าน้องโด่งเล่นทันตัวใหม่หรือเปล่าพี่แปง
แก้ให้กู เลิกโง่กี่โมงเลิกโง่กี่โมง
อ๋อ solo queue
น้องโด่งอาจจะเล่นทันตัวใหม่ก็ได้นะ
solo queue โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย รอกูอีกแป๊บอีก5 เปอร์เจอกันทันกวางทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายทั้งแหล่เหี้ย
โอ้โหเฮียล้าน
กูชอบเลยอย่างนี้กูพีทรูวัวไปดีพีทได้ทีเดียวกูตัก ทันกวางมันเตะกูเป็นขี้เลย
โอ้โหเฮียเป็นล้านเลยเฮีย
ทุเรียนเอ้ยทุเรียนสัตว์ อันกวางแม่งเตะกูเป็นเสี่ยวเลยเงี้ยนึกว่ากูเป็นลูกบอลมั้งเงี้ย ไอ้สัตว์
โอ้ยหักความสองตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ดาบนั้นคือสนอง
โอ้ย สอง
กูไม่ตาย solo queue solo queue
มา ได้เตะกูเป็นลูกบอลเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยอาชีพธนูอย่าหันกลับมายิงกูเลยว่ะกูตีมึงตายไอ้สัตว์
ไม่ล็อกแล้ววิ่งออกโอเค แกกู
เด็กคนนั้นเข้าบ้าง
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวแทงกูตายไอ้เหี้ยสวย ผมไม่ได้กดอีโมใส่น้องบังนานแล้วว่า
เอ้ย ทำไมชุดคลุมใหม่สีขาวแม่งไม่สวยเลยวะ
อุ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ดูไงเดียว
เยอะ
คือชุดคาราเต้เหรอ
กังฟูแพนด้า
กังฟูแพนด้า
solo queue
ล่วงไปดิโดนสะท้อนกูอะ
ไม่รอกูแป๊บไม่หยุด19ไม่หนึ่งหยุด19ให้กูดูแก้วหน่อยไปรอล็อกป้าปูแล้ววิ่งออกกูแก้
เกิดหมอให้หน่อยครับพี่
โอ้ยตัดกูบูอยู่แป๊บนึงโอ้โห
โอ้ 12
ตายเลยเฮียใหม่ไม่พูดเป็นเฮียวะ ไม่
คุยโทรศัพท์อยู่มั้ง
เกิดหมอได้เกิดหมอเนี่ย
สังเกตดูดิแบบถ้าคุยโทรศัพท์อยู่เสียงจะแบบแอกแอกหน่อยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ผ่านมา
อ๋อทำเสียงแบบไม่เหมือนทอม
เออใช่เสียงแบบเท่แบบเท่ๆหน่อยอะ
แอะ
ทำไมก็เหมือนทอมอยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็ว่าพี่ใหม่เกิน
เกิดหมอไอ้เหี้ยพูดเยอะไอ้เวน
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
ไอ้เหี้ยหมอกูยืนอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยก่อนมันจะเกิดแล้ว
ไม่ได้หมอมึง
เก็บนั่นดิแม่ดิ
ไอ้เหี้ยนี่อีสัตว์แม่อุ้ย
อุ้ย ลูกธนูไล่ล่าว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ยิงวะไอ้ปอไอ้ควยยืนเกิดหมออยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
เอากูจะแดงอ่ะกู
เกิดหมอ
ไอ้เด็กเหี้ย
จะข้าม
แม่งกูตีดาบอยู่ไอ้สัตว์แม่งเกิดหมอบังคับหมอตัวธนูยืนนิ่งเลยไอ้สัตว์
กูร้องข้าม
แทนที่จะฆ่าคนก่อนไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
เกิดหมอท็อป
ดีนะกูไม่ตายไอ้สัตว์
มึงไม่ตายหรอกกูคำนวณมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตายกูร้อนเลย
คำนวณนานเกินตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ไอ้กูวิ่งไปตายเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มี skill วิ่งเร็วเพื่อนๆเร็ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โหโลขึ้น
วิ่งหนีไปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเดินมาดุ่มๆเลยเนี่ยกูจะมาตายเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีกูกันแหลกเลย
โง่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เก็บปะ
กูอยาก
ไปดิไป
ไม่พ้นกูหรอกไม่พ้นกูหรอกแอบ
ไป
ได้ skill วิ่งอ่ะไอ้
ไว้อะ
โอ้ไม่มีวิ่งครับ
ไปครับไปครับไม่ไปไม่ไม่ไปไม่
โอ้โดนล็อกที่
ไม่ไปไม่ไม่
โอ้ยโอ้ยเหี้ยมาเป็นขบวนล้านแปด
ไม่น่าไปเลยที่
อ่ะตีบวก
มันไม่มีวิ่งกันแล้วตรงกลางไม่มีวิ่งกันแล้ว
หมู่ 12 โดนล็อกป่วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยน้องคนนั้นนี่สัตว์
อ้าวจีเอ้ยโดนหันสกัดดาวลุง
ไปกูช่วยมึงอยู่เพื่อน
โพไซดอนโพไซดอนโอ้ย
กูจะฆ่ามึง
ไอ้เหี้ยมันมีวิ่งมันก็ยิงกูเป็นเสี่ยวเลยดิอย่างเงี้ยไอ้สัตว์เอาแล้ว
เออ
พี่ก็หลบหลีกไปแทงมัน
เอา25,000ปับโดนปะไม่โดนกูหลบหลังกระถางโอ้โหนูสองตัวเดียวไอ้เหี้ยกูทำไง
ผมกำลังจะไป
ไอ้สัตว์เดียวไอ้
กำลังจะไป
เดียวไอ้เหี้ยกูหลบซ้าย
ต้องช่วยพี่ปอพี่ปอผมแก้ให้เว้ยสู้ไปสู้ไป
ที่หมายแล้วมันมากู
โอ้ ไอ้เหี้ย
ผมมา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 
ตาย
ไอ้เหี้ยยิงกูตัวซ้ายที
ผมแก้ให้ไปแล้วน่ะ
พี่เอกเอามันพี่เอกเอามัน
ยิงไม่โดนเลย
แก้ให้แก้ให้พี่เอกหมัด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 
โอ้ปืนติดล็อกกูเลยเดี๋ยว
ไอสัตว์เอ้ยล็อกระยะไกลเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยยิงกูซ้ายทีขวาทีสัตว์แม่ง
เกิดหมอเดี๋ยวเฮียก็บะ
ไอ้เหี้ยมึงแดงหมดแล้วเหรอ
ทำไมมึงแดงหมดไม่พร้อมชาวบ้านเขาวะไอ้สัตว์ มึงลืมสลับคุมเลยงูเนี่ย
อุ้ยโลขึ้นอย่างที่อ้าวเรียบร้อยกูโดนยิง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเจอป้าป๋าเจอป้าป๋า
โอ้โห กูเครียดว่ะเฮีย
ป้าป๋าตายอีกแล้ว
เขาไม่กดยาหรือเปล่า
เออไม่กดยาเปล่าไม่กดไวเปล่าบอ
คนน้อยกดไปก็เขาเสียเวลาปะ
เออไอ้เหี้ยยามันแพงนะเว้ยไอ้สัตว์ไว้
เสียดายยา
ชิบหายแล้ว
พอยิง ยิงกูพี่จุ่มจุ่มบอกหันกวางกัน สวย สวย25,000ตายแล้วนินเหี้ยไอ้หนูเหี้ยนี่เลือดมันน้อยไปบอกว่าวะ
ใช่อ่ะชื่ออะไรขอพิกัดดิ
ไอ้หนูเซียน <laughs> กูไม่บอกดีกว่า
<laughs> ได้ <laughs> ได้ดิวะพี่แฟง
ไอ้เหี้ยมันยิงกูแล้ว
หาย
หมุน28,000ไป20,000กูเทงพันกว่างี้นี่เบาเบาไอ้สัส
ยิงไม่โดนเลย
มันกวางหน่อยอย่าเตะผมครับไปเตะนู่นคนอื่น
อ่ะ
มาเตะมึงอ่านฟอยก็ได้นะไม่แก้แล้วไหม
ทำแดงไม่ได้
ไม่แก้แล้วไหม
ไม่มีทางอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เจอ
มันทำแดงไม่ได้
ต้องเข้าไป damage เสริมในบ้านปะ
ใช่ใช่
ไอ้สัส
มาแล้วมาแล้ว
กูวิ่งมาแล้วกูก็วิ่งกลับเหี้ยอะไรวะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เอ้ยกูยิงอยู่
เหี้ยคนโง่ วิ่งมาแล้วกูก็วิ่งกลับเพื่อไอ้เหี้ย
เกิดหมอดิเกิดหมอไปเกิดหมอเพื่อน
เฮ้ยธนูพี่ปอ
ยิงอยู่นะ
แตกไหมสวย
แล้ว
เดี๋ยวผมไปเอาไอ้สหายในป่าแบบ
เฮ้ย
โอ้โห
ใหม่กูแก้ให้อยู่กูแก้ให้อยู่
แม่งกูวิ่งมาแม่งลุมถึงกูใหญ่เลย
ตาย
ในบ้านมีตัวปะ
ไม่มี
โอ้สลักรักยิงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เคี้ยมันไล่เก็บหมอหมดเลยสลักรักหน้าหี
ไม่ สวย โอ้กูติดบวก12ไหม ใหม่ไม่แก้กูเลยเหี้ยเด็กเหี้ย
ผมมา เฮ้ยหน้าบ้านโพไซดอลเฮ้ยเด็กคนนั้นอย่าสวน อื้อมึงบอ
กดหมอดิไอ้เฮีย
โอ้ย
หันกวางติดบวก2
มึงเรียกหมอทั้งเกมเลยไอ้สัส
โอ้โห
เออไอ้เหี้ย
นึกว่าได้แล้วนะผมนึกว่าพี่ได้แล้วนะแดงอ่ะ
ไป เพื่อนออกมาเพื่อน
เฮ้ยน้องเมยูจิน
โง่
โอ้โห เมยูจินเข้าบ้านกับนินจาหัวหอก
อ้าว เหี้ยเขาวิ่งตามกูมาด้วยเหรอวะเนี่ย
ไม่กูตามไม่ทันอ่ะกูแก้ให้แล้ว
ไอ้หลอนช็อปแม่งแอบตามกูมาตอนไหนวะไอ้สัตว์
ชิบหายเหี้ยกูอยู่วิ่ง
มันโถมบ้านเรามันโถมบ้านเราครับอย่าเกิดหมอ
ร้ายจัด
ไม่ส่งไป
นะมันโถมบ้านเรา
เอือไอสัตว์ไม่มีวิ่ง
ไปเดียวไป
โอ้ยกดวิ่งผิด
เดี๋ยวนำหน้าเดี๋ยวนำหน้าไป
พี่ขวามีธนูตัวหนึ่งพี่
พอโอเคกูไปตายกันนะ
ธนูธนู
กูแตกแล้วกูแตกแล้วเอาเลย
เฮ้ยน้องคนนั้นน้องคนนั้นกูตายพร้อมน้อง
พ่อมึงตายได้ไง
หมอขวาหมอขวา7ตัวพี่หมอขวา7ตัว
ได้พยากิว่าอยู่ท็อปไม่หนุกเลยว่ะโหท็อปอะไรวะ
ได้ กูกำลังเมมอยู่
เยี่ย ไอ้เหี้ยวิ่งตามกูมาเงียบจัด
กูเมมอยู่ กูโคตรเมมเลย
อ๋อนี่คือนิ้มแม่ติดลม
เยอะ
เออกูเล่นเมมอยู่
ทำไมกูไม่เจอโพไซดอนเลยวะเฮียมันเล่นไหนปะ
อยู่หน้าบ้าน
อยู่ในบ้าน
มันยืนอยู่
พี่มันเฝ้าบ้าน
บันไดอ่ะบันไดฝั่งมันอ่ะ
มันเฝ้าบ้านอยู่
ไอ้เหี้ยหันกว่าแล้วมัน
ทำไมโพเล่นอย่างนี้วะแปลกๆวะโพไม่เคยเล่นอย่างนี้นี่
กูแก้ให้มึงแล้วใหม่
โอ๊ยตายว่ะโดนล็อกว่ะ
เออ
ทำไมโพไม่เล่นเองเหรอ
ไปเล่นเล่น
เออโพไม่ได้เล่นอย่างนี้อะปกติอะ
มันเฝ้าบ้านวันนี้มันเฝ้าบ้านมันรู้ว่าพวกเราจะเข้าไป
นี่ไงมันมานี่ไง
รู้ดีนะมึงอะ
ไม่เอาใคร
มีดาบอยู่ในบ้านเดียวมาเร็ว
กำลังเอ้ยมันกดโมโหใส่พี่ปอแล้ว
ก็มันไล่ตีกูไม่ได้อ่ะมาดิ
เฮ้ยโดนพิษกูตายสอง
เดี๋ยว
พี่
เอสมึงอยู่
ตาย
พี่ skill วิ่งผม bug
ว่าแล้ว
ปรสิตพี่ปอปรสิต เฮ้ยมันเห็นหมอผมแล้วพี่ปอ ไอ้เหี้ยพี่ปอแม่งล่ากมาฆ่าหมอกู
ไอ้เหี้ยมันมา นี่เก็บหมดเลยละ
เหี้ย บอกกูอุตส่าห์อยู่ได้ตั้งนานแสดงมันรู้ความลับแล้ว
ไอ้ควยเอ้ยกูตีเมยูจินโรบุรีไอ้สัตว์เหี้ยสมเพศ
เฮ้ยทำไมโดนวะ
เอาเวอร์หรอ
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เอาสกอร์ก็มันเลย
เอาสกอร์เหลือไม่ได้เอาจริง
เรื่องคน
ไอ้เหี้ยมันป่าโดนกูยิงตายอีกแล้วมันโง่สัตว์อ่ะนินสว่างที่หาย
ไอ้เหี้ย
เอออย่าแอกเยอะอย่าแอกเยอะได้ปะ
เอออย่าแอบเฮ้ยมึงรู้ด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีวิ่งแล้วพี่มันไม่มีวิ่งแล้ววันนี้
ทำไมกูพิษไม่ได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โหโดนติดระยะไกล
เฮ้ยไอ้เหี้ยนมไอ้เหี้ยนินจาชุดแมวมันกดยาป่ะวันนี้
เยอะ เยอะเยอะ
ชุดอะไรนะพี่
ชุดแมวอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันแก้หมอไว้สัตว์นี่ไง
ใครตื่นดึงวะ
เฮ้ย
โอ้โหกูพิษไว้
พี่แป้ง
กูปาด
เขา อี
กูปาด
เสือกปาดโดนอีก
เอ้าไอเวนเอ้ย
เอ้าตาย
น้องเดียวไปดิ
มาอันนี้อ่ะพี่ใหม่
โอ้ย น้องเดียวไปอยากเข้าบ้านเลยน้องเดียวไปเถอะหนึ่งนาทีเล่นลากมันเถอะ
จริงเหรอ
เออไปเถอะไปเถอะเดียวไปเถอะเชื่อกู
skill วิ่งผม
อ้าว 50,000ไม่ได้ใช้โดนอีกรอบ
bug อ่ะมันไม่รีอ่ะ
ไอ้เหี้ยพันกวางดูดิมันจะเกิดมาอีกสักรอบไหมไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องเกิดอยู่แล้วเนี่ย เกิดมา อ่ะ สามรอบนะพันกวางไอ้เหี้ยมึงอ่ะในจริงมึงเกิดมารอบที่สี่เกิดมา ไอ้เหี้ยเกิดมา
ไอ้เหี้ยปลาปลาหัวร้อนว่ะมันเค็มเข้ม
โอ้โหไอ้เหี้ยวิ่งกูหมด
เข้มดำเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยปาไม่ขึ้นอย่างนี้กูรู้ตัวเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ เกิดมาพร้อมกันสองตัวไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยโดนกูไป
ยิบกาละจีจี
3 รอบกูมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ว้า
โอ้ยผมก็ตีป้าป่าตายเหมือนกันละวะพี่ปอ
รอบที่สี่
กูบอกเลยว่านินมันป่ามันนินสว่างไอ้เดียว
มึงไม่มีโม่ไม่ใช่เหรอเดียว
เฮ้ย เออไม่มีมอ เขาก็อาจจะลืมเหมือนผมแหละ
เออมึงตีมันตายได้ไงวะ
ไม่มันไม่ได้เลย
นั่นแหละดิ ปันไม่มาด้วยนะ
ไม่ล็อกไว้ให้กูฆ่าที
เดดดิ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันหลบหลีกมันไปแล้ว
สัตว์ เล่นทางกวางจะมาตีดิน
กู ไม่มีแก้วกูไม่มีลูกแก้ว
ว้าว
กูไม่มีลูกแก้ว กูไม่มีลูกแก้ว
เฮ้ยกูเปลี่ยนทางแป๊บกูเปลี่ยนทางแป๊บ
ติดพิษ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมใน
ตาย
โอ้โ
บ้านมีแต่สี
ไอ้
ห
ฟ้าฮัลโหล
เหี้ย
เหี้ยเออ
กูไม่มีลูกแก้วกูพิมพ์ไม่ได้
ไอ้สัตว์ ตีไก่เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยขีดเส้นใต้เอาไว้เลยกูไอ้สัตว์
ตีก็ไม่เข้าเองลูกแก้วไม่มี
ไปดึงหม้อ